เพลินตาเลยนะเพลินตาเลยนะ
90 บาทจ้า แล้วถ้าแบบไอ้แบบนั้นราคาน่ะ 330ค่ะ อันใหญ่นั้น เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้คือมี มีน้อง
อันนี้มีตัว E ไหมคะ
ตัว E
อะไรนะจุ่มอ๋อ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม่ โชว์ที่บ้าน
อันนี้เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าจะจุ่มได้ตัวอะไร เดี๋ยวลองไปรอลุ้นกันนะครับ
อันนี้นะคะได้แล้วนะคะ เอาไม่ต้องก็ได้ค่ะเดี๋ยวใส่อันนี้
บ๊ายบายหน่อย